สวัสดีครับ ขอกล่าวสวัสดีครับ ผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตานะครับ ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะครับ ก็เดี๋ยวการไลฟ์นี้นะครับจะแบ่งเป็นช่วงๆนะ เมื่อช่วงที่แล้วนะครับ ผมไลฟ์ในของราศีมิถุนไป ตอนนี้เป็นคิวของราศีกรกฎนะครับ คิวต่อไปนะครับสักช่วงประมาณ2 ทุ่มไม่ใช่สิ ช่วงประมาณ3 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นคิวของราศีสิงห์แล้วก็ ช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งจะเป็นคิวของราศีกันเป็นราศีสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคิวของวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ราศีตุลนะครับ ไปสิ้นสุดที่ราศีมีนนะครับ เริ่มตั้งแต่1 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มนะครับ เช่นเดิมนะครับ เอาละเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไม่ใช่วันนี้สิขออภัยครับ ผมมือใหม่ในการไลฟ์สดนะครับ ถ้าติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มของราศีกรกฎกันเลยดีกว่า นะครับ ราศีกรกฎนะครับเอาล่ะขึ้นภาพมาละ ของชาวราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้นะครับ มองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ในดาวด้านการเงินนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณนะครับ ดาวอาทิตย์ยังอยู่ที่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเป็นภพลาภะดวงชะตา ดังนั้น ชาวราศีกรกฎหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภถูกหวย ถูกรางวัล สลากกินแบ่งอะไรต่างๆนะครับ ของออมสินของธกส.อะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แต่พอถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยผ่านจากวันที่ 15 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ดาวการเงินตกนะครับ ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ไปตกอยู่ในราศีมิถุน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นวินาศในดวงชะตานะครับพอเป็นวินาศในดวงชะตาแปลว่าอะไร แปลว่าการเงินของท่านมีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมาก นะครับ ค่อนข้างที่จะมากต้องใช้จ่ายกับข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆเข้ามานะครับ พอสมควรเลยล่ะนะครับ ดังนั้นเตรียมเงินในช่วง เดือนมิถุนายนโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปไว้ให้ดีนะครับ ถ้ามีเกณฑ์ได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่นะครับ ช่วงนั้นอาจจะมี iPhone ออกใหม่นะครับ Samsung ออกรุ่นใหม่อะไรแบบนี้นะครับ นะครับกิเลสมานะครับ ของเก่าเริ่มร้อนเริ่มเสียก็เปลี่ยนไปในช่วงนั้นนะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ก็แค่เราเสียเงินไปกับการซื้อของใหม่ใช้กับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ที่เสียหายแค่นั้นเองนะครับ สบายๆครับชาวราศีกรกฎนะ แค่นี้ขนหน้าแข้งชาวราศีกรกฎไม่ร่วงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มันยังมีจุดดีตรงที่ว่านะครับ ดาวด้านการงานนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับ เดือนที่แล้วคือเดือนพฤษภาคมที่ นะครับแต่ในเดือนนี้นะครับ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวในการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนะอยู่ที่ นะครับราศีเมษก็แปลว่า ชาวราศีกรกฎการงานของท่านจะกลับมามีกำลังเข้มแข็ง นะครับ สามารถทำงานต่างๆให้มีการประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดี นะครับลุล่วงด้วยดีแต่การเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายมากอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับมีตำแหน่งดาวอะไรมีตำแหน่งดาวพุธนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ในราศีมิถุนนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าการสื่อสารของท่านน่ะชัดเจนอยู่แล้ว นะครับท่านไม่มีการขาดตกบกพร่องนะครับในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องการทำงานการเรียนอะไรต่างไม่มีเลยแต่ว่ามันอาจจะมีความเข้าใจผิดหมายถึงฝ่ายที่เราสื่อสารด้วยนะไม่ใช่เรานะครับอาจจะมีความเข้าใจผิดสื่อสารผิดพลาดเข้าใจความหมายเราไปอีกทางหนึ่งนะครับทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการทำงานนะครับ เพื่อนร่วมงานเราตีความเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้การทำงานมันไม่ราบรื่นนะครับหมายถึงว่าตัวเพื่อนเรานะครับทำให้งานเราไม่ราบรื่นนะครับแต่ตัวท่านเองเนี่ยงานของท่านดีขยัน perfect นะครับทำงานออกมาดีได้ตามออเดอร์ได้ตามคำสั่งที่รับมาอย่างเป๊ะๆถือว่าดีมากนะครับมีกลับมามีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้นในเรื่องการทำงานนะครับทีนี้ในเรื่องของความรักล่ะนะครับความรักของชาวราศีกรกฎก็แบ่งเป็นส่วนของคนที่มีคู่แล้วนะครับคนที่มีคู่แล้วนะครับท่านอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของเกณฑ์การเจ็บป่วยสุขภาพของคนรักเอาไว้บ้างนะครับสุขภาพของคนรักไว้บ้างเพราะว่าดาวที่เกี่ยวเรื่องความรักนะครับก็คือดาวเสาร์เนี่ยโคจรไปอยู่ที่ราศี กุมนะครับได้ตำแหน่งเป็นจุดมรณะในดวงชะตานะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะมีเกณฑ์การหย่าร้างนะความรักของท่านเป็นปกตินะครับแต่อาจจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องซีเรียสดูแลคนรักกันไปก็ถือว่าในช่วงนี้นะครับถ้าคนรักเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ทำให้ความรักกลับมาดีทำให้เขารู้สึกว่าเรายังเป็นคู่ครองที่ดี take care เอาดูแลเอาใจใส่เขาได้ ก็ใช้โอกาสนี้นั่นแหละนะครับในช่วงที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยทำให้ความรักมันดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะครับอย่าไปมองในแง่ลบนะครับมองในแง่มุมบวกที่สบายๆอย่างไรก็ตามมันไม่ได้มีถึงขั้นเรียกว่ามีเกณฑ์การสูญเสียคนรักแบบนี้อาจจะต้องระวังหรือคนที่มีดาวทักษาจรนะครับมีพระเสาร์ได้ตำแหน่งกาลีจรอันนี้อาจจะต้องระวังนะครับอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยหนักที่ต้อง มีความวิตกกังวลมีความซีเรียสนิดนึงนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ใช้โอกาสนี้ดูแลคนรักไปส่วนคนโสดนะครับถามหาความรักในช่วงนี้ยังไม่เจอนะครับ <laughs> ยังไม่เจอนี่ผมไล่ตั้งแต่ราศีเมษถึงราศีกรกฎเนี่ยยังไม่เจอสักราศีหนึ่งนะครับยังไม่เจอสักราศีในเดือนมิถุนายนเนี่ยเรียกว่าโสดแห้งแล้งมากนะครับดังนั้นสิ่งที่ชาวราศีกรกฎจะต้องโฟกัสมากที่สุดนะครับคืออะไร ก็คือเรื่องงานนะครับเพราะเรื่องงานท่านดีมากนะครับเรื่องงานท่านดีมากส่วนเรื่องการเงินท่านก็ต้องคอย เรียกว่าอะไรดี ใช้จ่ายวางแผนด้านการเงินให้ดีเพราะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะแค่นั้นเองนะครับในเรื่องของอะไรในเรื่องของสุขภาพตัวท่านเองล่ะนะครับในสุขภาพตัวท่านเองผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องวิตกกังวลมิหนำซ้ำท่านอาจจะสุขภาพที่ดีแข็งแรงขึ้นนะครับหรือต้องระมัดระวังในเรื่องของการปาร์ตี้ออกไปปาร์ตี้ไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังในเรื่องนั้นแต่ผมมองว่าชาวราศีกรกฎไม่ใช่สายปาร์ตี้ ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวนะครับถึงขั้นที่เรียกว่าแฟนต้องจ้างออกไปเที่ยว <laughs> ต้องจ้างออกไปเที่ยวถึงคุณถึงจะยอมออกนอกบ้านนะครับ หรือชอบเที่ยวแต่กับครอบครัวไม่ค่อยชอบเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยราศีกรกฎเป็นแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าสรุปดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับก่อนที่เราจะไป ในช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะครับช่วงประมาณ 3 ทุ่มผมจะไลฟ์ของราศีสิงห์เป็นราศีต่อไปนะสรุปของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนดวงชะตาของท่านนะครับในเรื่องการงานกำลังมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับการงานต่างๆนะครับที่เคยติดขัดมีอุปสรรคที่ผ่านมานะครับ จะกลับมาสำเร็จรุ่ล่วงแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังนะครับก็คือในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับอาจจะตีความหมายการทำงานผิดพลาดนะครับท่านทำงานดี perfect แต่เพื่อนร่วมงานทำเสียนะครับต้องคอยดูคอยประคับประคองในจุดนั้นให้ดีนะครับ double check ในเรื่องการสื่อสารว่าเราสื่อสารกันตรงจริงๆเพื่อให้งานมันออกมาแบบเดียวกันเป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการส่วนในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับอยู่ในช่วงมีเกณฑ์เสียเงินเยอะใช้จ่ายเงินมากนะครับตั้งแต่วันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะครับเรื่องการเงินท่านต้องระวังนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับ คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ใครเข้ามานะครับส่วนคนมีคู่แล้ว คนรักของท่านอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยบ่อยขึ้นก็ใช้ช่วงโอกาสนี้ในการดูแลคนรักไปนะครับก็เอาเป็นว่าขอจบการดูดวงของชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2567 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ